สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจารย์เอเช่นเคยนะฮะ กับช่องเขาเรียกผมว่าจารย์นะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม One Piece Burning Will นะฮะเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ นี่เราก็จะพูดถึงเรื่อง Soul Mastery นะฮะ ว่าตัวละครตัวไหนควรใช้ soul ยังไงครับ ก็ ส่วนมาก สำหรับผมนะส่วนมากก็จะ เน้นไปแบบว่า ตัวที่มันมี passive แบบว่า สมมติอะไรดีล่ะเดี๋ยว สมมติ บิ๊กมัมแล้วกัน ผมจะเน้นไปแบบว่า ส่วนมาก บิ๊กมัมเขาจะมี passive บล็อกนะฮะ passive บล็อกปุ๊บ เราอะ สมควรที่จะ มีตัว บล็อกให้เขานะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์บล็อก อย่างน้อยต้องมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์บล็อกให้เขานะครับมันจะได้ทำให้ passive อะมัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าหลักๆแล้วเลยคือ ทุกตัวต้องมีตัวนี้นะ Soul Speed เม็ดหนึ่งนะครับอย่างน้อยต้องมีแน่ๆเม็ดหนึ่งครับ อย่างที่สอง ที่แนะนำนะ ก็จะไปหาพวก ไปดู passive ก่อนของตัวละครก่อนครับไอ้ skill สีแดงครับ ว่ามันบวกอะไร passive ตัวนี้บวกอะไรบวกอะไรก็ เอาลูกหนึ่งลูกที่เป็น passive เสริม passive ไปอีก มันจะได้มีประสิทธิภาพใน passive เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เหมือนสมมุติอย่างวิกมามี passive หลบ มี passive บล็อกนะฮะ สัก ของเขาน่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้น่าจะ30อะ ถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปอีก มันก็จะเป็น40กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วถ้ามีใส่ของพวก parry เพิ่มมันก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ passive มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ ตรง rune ตรง soul นี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเพิ่ม ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับที่เหลือก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนเล่นนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเล่นไปทางไหนครับ บางผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปก็ คีคาอินุ คาอินุผมเล่นเป็นประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆอันนี้ ยังไม่ได้เอาออกนะครับที่ผม เอาไว้เพื่อเปลี่ยนตัวเล่นนะแต่ว่าตอนนี้ คาอินุมันเป็นทั้ง damage เป็นทั้งแท้งได้นะฮะ แต่ว่ามันแทงไม่สุดมันแทงไม่สุดเท่าบิ๊กมัมนะ บิ๊กมัมผมว่าบิ๊กมัมมันแทงสุดกว่านะคาอินุ มันกึ่งแทงกึ่ง damage ครับ แต่ว่า damage ก็แรงจัดนะครับ ไอ้ท่าหมัด ตรงมันคือแรง ผมลอง เอาตัวอื่นเข้าไปแทนแล้ว damage ไม่ถึงนะ damage สู้ไม่ได้นะ ก็แล้วเลยมาเล่น สายนี้ไปก่อนครับ เนี่ยทุกตัวผมจะมี speed 1 เม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเจาะเกราะครับ นี่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวไหนที่มันมี skill passive ที่มันบวก cri 100% อ่ะสมควรใส่ cri damage ให้เขาด้วยครับ มันจะได้แรงแรงยิ่งขึ้นนะคือมันติด cri อยู่แล้วไง skill ที่มันติด cri 100% อ่ะคือคุณผู้ชมใส่ตัวนี้ไปมันก็ จะเพิ่ม cri damage ให้แรงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนคายนุ skill ติดตัวเขา บล็อกเขาก็มีนะก็ใส่บล็อกก็ได้นะครับถ้าใครอยากแบบยืนแท้งนานๆก็หาตรงนี้เป็น parry ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับ จะได้เป็นสาย damage เลยก็ได้ครับเพราะมันยืนได้นานอยู่แล้ว ตอนที่มันมี โล่ลาวาก็ ยืนได้นานนะมันถึกครับมันเพิ่มทุกอย่างเพิ่มบล็อกเพิ่มกันเลยสัก 50% นะครับ ถือว่า ยืนได้นานเลยครับ ต่อไป อุซันผมก็ประมาณนี้ครับ มี speed ทุกเม็ดนะครับทุกตัวต้องมี speed อยู่แล้ว ทุกซันผมก็เน้นไปขี้หน่อยนะครับ ให้ skill ที่มันไม่ติด คี100% ให้มันคีบ้างครับ แล้วก็เน้นไปเจาะเกราะแล้วก็คี damage เดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง ลูกแก้ว rune ว่ามันเต็มเท่าไหร่นะครับผมลืมไปเหมือนกันเดี๋ยวเรานึกก่อนนะ speed ที่จะรู้สึกว่าเต็ม 80 นะครับ คีจะเต็ม 10% เจาะเกราะจะเต็ม 15 คี damage รู้สึกน่าจะ 25 นะ น่าจะ 25 นะหรือ 30 เนี่ยแหละจำไม่ได้ละประมาณนี้ครับ ส่วนบล็อก เหรอบล็อกเดี๋ยวนะดูบิ๊กมัมก่อน parry หรือบล็อกนะครับมันน่าจะ 15% ครับ แล้วก็โจมตีธาตุจะ 400 นะครับ โจมตีธาตุ 400 โจมตีธาตุ 400 กับป้องกันธาตุ 400 นะฮะ แล้วก็ อะไรอีกนะ มี dodge ก็น่าจะ 15% นะครับ dodge 15% attack จะ 400 นะครับ attack กับป้องกันจะ 400 นะครับ หมดยังฮะ hit rate ก็น่าจะ 15% นะครับ hit rate dodge ออก parry อะไรเงี้ย 15% น่าจะหมดแล้วนะ เหลืออะไรอีกไหมไม่มีละ เนี่ยอย่างฟูจิโทระเนี่ยครับฟูจิโทระ มันมี passive หลบนะครับผมก็ใส่หลบให้มัน ยิ่งดันแบบว่าดัน หลบดันหลบ ให้เยอะๆหน่อยก็เขาก็จะหลบ บ่อยนะครับ ฟูจิโทระผมน่าจะหลบ ยังไม่เข้า battle น่าจะหลบประมาณ 30% นะครับ 30%กว่า passive เขาจะบวกหลบ 20% ได้ไง 20 หรือ 30% เนี่ย passive ของตัวละครนะครับมันก็จะทำให้หลบมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่ายืนนานก่อน 80 ผมจำไม่ได้จำไม่ได้ว่า passive มัน 10 80 หรือเปล่านะครับไอ้ skill หลบมัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอหลังพอ 80 มาแล้วอะถ้าไม่โดนแช่แข็งของ อะไรนะคุซันมันก็ยืนได้อยู่ 2-3 turn อยู่นะครับ ถือว่าถึกขึ้นหลบได้เยอะขึ้น อีกตัวหนึ่งผมอะไรนะ ก็มันกู้ก็ประมาณนี้ครับ มันโก้ speed ยังไม่เต็มเลย 19 อยู่เลย เดี๋ยวไว้ค่อยทำแล้วกันครับ นี่ก็โอเคแล้วตอนนี้ มันสุ่มไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ จากสีขาวก็จะมาเป็นสีเขียวสีเขียวเป็นสีฟ้า สีฟ้าเป็นสีม่วงสีม่วงเป็นสีส้มนะครับ สำหรับ รูนนะครับมันจะเรียกว่าไงสมมุติเราย้ายไปตัว เราย้ายรูนไปตัวอื่นคือตัวย้ายได้นะครับคือตัวนี้ปุ๊บก็เลือกตัวเอาว่าจะย้ายไปตัวไหน ใช้เพชรในการย้ายนะ ถ้าเราย้ายไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บ มันก็จะจำค่าตัวนี้ จำค่าที่เราสุ่มมาแล้ว มันจะจำไปอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้า พอไปอยู่อีกตัวหนึ่งปุ๊บใช่ไหมตัวนั้นก็จะถ้าเราเปิดใหม่อะสุ่มใหม่มันก็จะ ระดับมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับแต่ถ้า จากตัวมันโก้อะคือย้ายไปปุ๊บตัวมันโก้โล่งใช่ไหม มันก็จะเริ่มนับใหม่ถ้าเราสุ่มตัวนี้ใหม่นะครับก็จะเริ่มนับจากสีขาวใหม่นะ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งที่เราย้ายไปมันก็จะนับค่าจำค่าเดิมอยู่นะครับ มันก็ค่อนข้างดีครับดีอยู่ที่เวลาเราย้ายไปแล้วปุ๊บพอเราไปสุ่มอีกตัวหนึ่งก็ยังจำค่าที่เราสุ่มไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าย้ายไปแล้วไอ้ตัวเก่าก็จะสุ่มใหม่ตั้งแต่สีขาวใหม่ครับ แต่ส่วนมากเราก็ใช้กันแค่5ตัวอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ได้ถ้าสายฟรีก็ ยากที่จะปั้นตัว6ตัว7ครับ ว่าไหนจะด้วยเนื่อง ใบ EXP ก็ไม่พอนะครับ ใบ EXP หลังๆผมก็เริ่มหมดแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ Soul Mastery ก็อยากให้เน้นไปที่ ไปดู passive ตัวละครก่อนนะฮะ ว่า ตัวไหนบวกอะไรก็ค่อยไปเสริม มาเสริมตรงนี้ก็ได้ครับ แล้ว อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันค่อนข้าง จะดีครับ ถ้าเราไปเสริม ตัว passive นั้นๆให้มัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็ กับ Soul Mastery นะ แต่บอกเลยหมดสมองเยอะมาก <laughs> ก็จะได้ น่าจะหมดไปเป็นพันแล้วมั้งพันกว่า พันน่าจะของผมน่าจะถึง 2,000 แล้วนะ คือหมดเยอะหมดเยอะจริงๆฮะ ก็จะแบบสุ่มไอโซที่เราต้องการนะฮะ ไงก็สู้ๆครับทุกคน ไงก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้ เจอใหม่ในคลิปหน้า ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ ว่าจะทำ คลิปอะไรต่อดีนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม มาจนจบนะครับ ไงก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปผมก็จะลงเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม